ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดงานประเพณีบุญข้าวจี่ประจำปีพุทธศักราช 2568 ในวันนี้ บุญข้าวจี่ถือเป็นประเพณีสำคัญที่มีอยู่ในฮีต 12 คอง 14 ดังที่รู้จักกันทั่วไป เดือน 3 ค้อย จั่วหัวปั้นข้าวจี่ เดือน 4 ค้อย จั่วน้อยเฮดมัสซี ฮีต 12 ประกอบด้วย ฮีตที่ 1 บุญข้าวกำ ฮีตที่ 2 บุญคูณข้าว ฮีตที่ 3 บุญข้าวจี่ ฮีตที่ 4 บุญผะเหวด ฮีตที่ 5 บุญสงกรานต์ ฮีตที่ 6 บุญบั้งไฟ ฮีตที่ 7 บุญซำฮะ ฮีตที่ 8 บุญเข้าพรรษา ฮีตที่